โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะรายการต๊อปแต๊ปกระรอกแทะครับผมหายไปนานครับ นี่ก็มา วันนี้วันที่31 ธันวาคมนะ2558ก็ เป็นวันก่อนวันสิ้นปีนะครับ นี่ข้างบ้านผม นั่งทำบุญอะไรก็ไม่รู้ ลมแรงครับ นี่มากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องกันดีกว่า กันนะครับ ไม่ได้หายอะไรไปนานเพราะว่าแม่งคอมมีปัญหา ไม่เหมือนมันอัปโหลด YouTube อะไรไม่ได้ไม่รู้อะ มาดู หรือห้องผมกันดีกว่าครับนี่ฮะห้องนี่ ภูมิใจส่วนตัวครับเป็นความภูมิใจส่วนตัวครับเพราะแม่งทำห้องเองทั้งหมดนะฮะ นี่โอ้โหกูทาสีเองกูทำเองทุกอย่างตัดผ้าม่านเองกู โป๊ะ ผนังเองกูทำเองทุกอย่างยกเว้นแม่งแอร์ครับเขามาติดให้ครับ แม่งดูเลยครับนี่เป็นฉากผม ที่วางของผมครับ นี่ฮะ ลูกอมอย่างหนึ่งที่ไปกินเพิ่มพลังงาน ไอสัตว์อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้แม่งซื้อมาจะให้หมาครับผมไม่ได้ไปกินเองครับนี่ปกติจะมีลูกอมอะไรไปหมด นี่ทิชชู่ครับไงทิชชู่ฮะขยำเป็นขยำด้วยไม่เช็ดไม่รู้เช็ดอะไรมาแล้วหรือเปล่าขยำนี่ฮะ ผู้ชายจะรู้จักดีนะ บ้าเอามาเช็ดนั่งปากเฉยๆครับน้ำลายไหล นี่ฮะนี่เครื่องปริ้นครับ ไม่เคยใช้เลย คอมโน้ตบุ๊กครับที่เอาไว้ใช้ตัด และต่อ นี่ฮะนี่ก็เป็นกระเป๋าครับ นี่ฮะ เกียรติบัตรครับนี่มา กันน็อก เอาไว้แขวนเอาไว้เก็บพวกไส้ในฮะ นี่เป็นโต๊ะเก็บของครับไม่มีหายเลยฮะมีแต่พวก อุปกรณ์ยานะฮะ นี่ครับ กระจกครับนี่ก็เพิ่ง เจาะรูนะเองฮะเตียงนอนครับเตียงนอนชายโสดครับแม่อย่างเงี้ยละมึง อันนี้คือเก็บแล้วนะครับยังไม่เก็บนี่แม่งเชี่ยกว่านี้ครับ นี่ครับนี่เสื้อผ้า นี่ครับ หมวกกันน็อกครับ ข้างในนี่ ไม่อยากให้พูดครับ มองไม่เห็น โอ้โห นี่ครับก็รีวิวห้องผมนะฮะ ก่อนวันนี้ที่31ก็ก่อนปีใหม่ครับนี่เป็นห้องผมสวยเวลา ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ แค่นี้ อยู่จิ๊บๆอย่ารอ มีน้องเป็นบ้านตรงข้ามครับแม่งไอ้เหี้ย ไม่ไหมไม่ตัว ห่าวชิบหายกูไปเห็นก็ห่าวห่าวตลอด ไอ้เหี้ยมัน แม่งเล่นนาทีนึงไอ้ เหี้ย เก่งอย่างนี้นะกูกับหมาเนี่ยเหี้ย ตบเด็กเตะหมาท้าหญิงต่อยกันเก่งจ้างกูเนี่ย ก็วันนี้ก็ โอ้ยเหี้ยปวดขี้ว่ะ ก็ เป็นวันที่31นะฮะก่อนวันปีใหม่ก็ขออวยพรให้ชาว YouTube ทุกคนนะ ประชาชนทุกคนนะครับทั่วสากลโลกฮะขอให้ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ก็ ผมจะไม่พูดนะแบบขอสิ่งไหนสมปรารถนามันเป็นไม่ได้มันเป็นไม่ได้หรอก ขนาดกูขอคอมเนี่ยกูยังไม่ได้คอมเลยอย่างนี้เนี่ยคอมที่ทำงานกูนะเนี่ยคอมที่ทำงานกูขอคอมมากูยังไม่ได้ ก็ ขอให้ทำตัวดีๆเป็นคนดีของประเทศชาตินะครับทำในเรื่องดีๆแล้วกัน เนี่ยที่กูจะขอนะครับ แล้วกูจะเดินมาวนมาทำงานมาเนี่ยไอ้เหี้ยปวดหัว นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ปิดท้ายกัน ที่ดีกว่า มาแล้วครับ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ฮะ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี